แม่เอาให้วัน ไปบ้านแม่ ผักก็มีเสน่ห์พี่น้อง ก็ผักไอ้อันนี้ มามามา หิว แซ่บสุกอยู่ดอก เข้ากันมา ผักไอ้อิหยังหน่อย แต่เคยกินอยู่บุรีรัมย์อยู่บ้านไหน อยู่แบบ แซ่บกับลาบเข้ากัน พอดีไปบ้านแม่มาเพิ่นให้เนี่ย เงินออกบ้านเงินมาให้แม่แม่บ่เอา ใส่นี่เนี่ย ของพ่อใส่ เมื่อกินโดนเลย ใส่ขี้เหล็ก ใช่ป่ะ มีข้าวแกง ไปร้านค้าไปตลาดเห็นซื้ออยู่ ถุงละ20 บาท เอามาแกงแล้วเฮ็ดหน่อยบ่เป็นมัน เหลือเทสาทิม <coughs> ดอกมันก็ยังดอกไอ้ กระเดาไหมจนออกไอ้ ฝาดๆใช่ไหม เป็นยัง กินกับลาบสุดยอดเลย กินกับลาบเหรอข้าวปุ้นคืออย่าง นี่คือตอนหน่อยนะจ๊ะ ยัด